สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับ ผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีอะไรดีๆมาแชร์มาบอกเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมก็จะมาทำการรีวิวแล้วก็ในการใช้งานนะครับ ตัว บอร์ดตัวนี้นะครับผมแบตเตอรี่ ดี ซี Power Transfer นะครับผมก็คืออ่าสามารถใช้งานได้ทั้ง ดี ซี แล้วก็แบตเตอรี่นะครับผม ดี ซี ในที่นี้คือเป็น switching เนาะหรือว่าเป็นพวกอะแดปเตอร์นะครับผม อย่างเช่นพวกลำโพงแบรนด์ดังๆเนาะเอ๊ะทำไมเขา เอ่อเสียบไฟแล้วเล่นได้นะครับผมเสียบปลั๊กแล้วเล่นได้โดยทั้งที่มีแบตด้วยนะครับผม ค่าย บี ดับเบิลยู Pro นะครับผมเขาก็ได้ทำการ ออกแบบมานะครับอยากให้พวกเราได้มาใช้งานกันนะครับผมเนี่ยฮะ บี ดับเบิลยู Pro นะครับผม บี ดับเบิลยู Pro Audio นะครับผมเนี่ยฮะ แบตเตอรี่ ดี ซี Power Transfer นะครับผม มาดูรายละเอียดด้านบนนะครับ รายละเอียดด้านบนนะฮะมีอะไรบ้างครับผม ก็ จุดนี้นะครับผมก็จะเป็น ดี ซี บวกนะฮะ ดี ซี บวกนี่คือตัว switching นะครับก็เรามองหานะ ดี ซี บวก ดี ซี ลบตรงนี้นะครับผมก็คือเป็นตัว switching หรืออะแดปเตอร์นะครับที่เราจะเอาเข้ามาต่อนะครับผมแล้วก็มีแบตเตอรี่บวกแบตเตอรี่ลบนะครับ เนาะแล้วก็แอมบวกแอมลบนี่คือแอมนี่คือเอาไปใช้งานนะครับฝั่ง ฝั่งสีขาวตรงนี้นะครับก็คือฝั่ง Input นะครับผมฝั่ง Input ก็คือฝั่งขาเข้าเนี่ยนะฮะ ก็เวลาต่อก็ต่อดีๆนะครับคู่กลางก็คือเป็นแบตคู่ริมนะครับตรงนี้ก็คือเป็น switching หรือว่าแบตอ่าหรือว่าเป็นอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับผมก็จะเขียนว่าสวิตช์นะครับผมหนึ่ง สองนี่คือเป็นการปิดและเปิดนะครับผมนี่นะฮะก็มาต่อได้เลยนะครับ ทำให้มันตัดมันต่อกันเองนะฮะก็ต้องต้องใช้นะครับต้องใช้สวิตช์นะครับผมในการเปิดปิดตัวบอร์ดตัวนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนฝั่งด้านบนนะครับ ก็จะมี ดี ซี ที่เป็นสิบสองโวลต์นะครับผมกับห้าโวลต์นะครับ ชุดนี้เนี่ยเราเอาไปใช้งานพวกอ c เซสซอรี่อื่นๆได้เลยนะครับพวกไฟ แอล อี ดี สวยงามนะครับหรือว่าเป็นแบบไฟที่ต้องใช้ระบบไฟที่เป็นสองระบบก็คือทั้งห้าโวลต์แล้วก็สิบสองโวลต์นะครับผมโดยที่เราไม่ใช้ step down นะครับก็ใช้เจ้าตัวเนี้ยบอร์ดตัวเนี้ยนะครับผมใช้งานได้เลยนะครับเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาทดลองต่อแล้วก็ดูฟังก์ชันการทำงานของมันแล้วกันนะครับว่าเอ๊ะมันทำงานยังไงแล้วก็ที่มันสลับไปสลับมาเนี่ยมันมันจริงไหมนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมล็อกนิดนึงฮะ ก็ ผมก็ทำการไปศึกษามาเบื้องต้นแล้วนะครับแล้วก็ถามทางเจ้าของนะครับว่าต่ออะไรยังไงนะฮะ ก็เนี่ยครับผมก็จำลองเนาะก็คือเป็นสองชุดนะครับผม เป็นในฝั่งของ ชุดของ ดี ซี อาร์ แบตเตอรี่นะครับ บวกลบให้ตรงขานะครับผม นี่นะฮะ บวกลบให้ตรงขานะครับ แล้วก็ฝั่งของ ดี ซี นะครับ หรือว่าเป็น switching เนาะ นะครับผม ก็แบ่งออกมาเป็นสองชุดนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวตรงแอมเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามิเตอร์นะครับผมมาดูว่าแรงดันนะครับผมของทั้งสองฝั่งแรงจ่ายเนี่ยมันออกมาอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับ ผมก็จะใช้สวิตช์ตรงนี้นะฮะ ก็ปิดเปิดนะครับผม นี่ฮะ ขาสองขานี้ก็คือปิดเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อเข้าที่ตรงนี้เลยนะฮะ ต่อเข้าไปเลยนะครับ อ่า เหมือนสวิตช์ on board เลยเนาะ ไม่สวยเบี้ยว อ่ะ โอเค นี่นะครับ โยกปิดเปิดได้นะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับผม อ่า อันดับแรกเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ ป้อนแบตเข้าไปก่อนนะครับผม จ่ายแบตเข้าไปต่อ อ่า ไปก่อนนะครับ นี่นะฮะ แบตเตอรี่ก็คือดูของชุดของแบตเตอรี่นะครับผม เนี่ยคู่นี้นะครับ บวกลบนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ก็คือคู่กลางเนาะ จ่ายไปนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้คือมันยังปิดอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดนะครับ อ๋อ อันนี้ปิดนะฮะ อันนี้เปิด พอมาทั้งสองคือเปิดนะครับ นี่ปิดนะครับ เปิดครับ โอเค มีเสียงดังแป๊กแป๊กแป๊กของรีเลย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าแรงดันนะครับผม ตัวนี้มัน สิบหก โวลต์นะครับผม แบตตัวนี้นะฮะ แรงดันที่ออกจากตรงชุดนี้นะฮะ ไปที่ชุดที่ที่เขียนว่าแอมป์บวกแอมป์ลบเนี่ย มันจะออกเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ สิบหกจุดหก นะครับผม สิบหกจุดห้า นะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอะแดปเตอร์นะครับผม ยี่สิบ โวลต์นะครับ มาเสียบนะครับผม ตรงนี้นะฮะ ดูนะครับ อ่ะ ได้ยินเสียงไหมครับ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะฮะ มีการทำงานของรีเลย์นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดนะครับว่าไฟมันออกเท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับ ไฟออกอยู่ที่ ยี่สิบจุดหก โวลต์นะครับผม นะฮะ ไฟของแบตไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวเราเราดึงออกนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะฮะ อ่า เสียงแป๊กๆนะครับผม มีการทำงานนะครับของรีเลย์นะครับ ซึ่งรีเลย์เนี่ยพอทำงานปุ๊บ มันก็จะทำให้ไฟเนี่ยสลับมาที่ของแบตเตอรี่นะครับ สิบหก โวลต์ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวเสียบใหม่นะครับ ดูนะครับ ฟังเสียงนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะมีการทำงานของรีเลย์นะครับ พอ ดี ซี เข้ามาปุ๊บ อ่า พอ switching หรือว่าอะแดปเตอร์มาปุ๊บ มันจะสลับมาทำงานของชุดของ อ่า switching หรือตัวอะแดปเตอร์นะครับ จะได้ไฟ ยี่สิบ โวลต์นะฮะ อ่า นี่นะครับ ก็จะได้ ยี่สิบ โวลต์นะครับผม เห็นไหมฮะ นี่นะครับผม ตรงนี้นะฮะ ถ้าผมปิดตรงนี้นะครับ ปึ้ง อ่า เสียบทั้งคู่นะครับ ไฟออกไหมครับ ไฟไม่มีออกเลยนะครับผม ทั้ง อ่า ทั้งแบตเตอรี่ แล้วก็ของ ดี ซี นะครับผม ก็จะไม่ออกเลยนะครับผม นะฮะ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองลองไม่ต่อแบตก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ตัวเป็น เป็นตัวของอะแดปเตอร์ก่อนนะครับผม อะแดปเตอร์คือ ดี ซี เนาะ ตอนนี้สวิตช์ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวเปิดครับ ปึ้ง ไฟติดนะฮะ วัดไฟครับ ยี่สิบจุดหกเก้า นะครับผม นี่ฮะ แล้วผมเสียบแบตนะครับ เสียบแบตก็คือมันจะไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ คือมันยึดที่ของตัวอะแดปเตอร์เป็นหลักนะครับผม เห็นไหมฮะ ไฟก็ออก ยี่สิบ อยู่นะครับ แต่ว่าพอเราถอดตัวอะแดปเตอร์ออกนะครับ รีเลย์มันจะสับมาทางแบตทันทีนะครับ นี่นะฮะ ดังแป๊กนะครับ แบต สิบหก โวลต์นะครับ นี่ครับผม มันก็จะมาทาง สิบหก โวลต์ แต่พอเราเสียบ ดี ซี มันจะไปทาง ดี ซี ทันที ปักเข้าให้ ตึง ยี่สิบ โวลต์ อ่า โอเคไหมครับ ก็นี่นะฮะ เพื่อนๆลองลองเอาไป adapt ใช้นะครับผม ประยุกต์ใช้กันนะครับผม บาง อ่า อยากใช้แบบ แบบสองระบบนะครับผม แต่ว่าไม่ต้องแบบกดสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แบบว่าเสียบปุ๊บแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผม นะฮะ เสียบปุ๊บได้ใช้งานได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็ลองลองซื้อไปใช้แล้วก็ทดลองใช้ อ้อ อีกอย่างนะครับผม ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าไอ้ตรงนี้นะครับ มีไฟ ห้า โวลต์กับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ลองดูครับผมว่าไฟออกจริงป่ะครับ ตัวนี้ไฟออก สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนจุดนี้ นี่ออก ห้า โวลต์นะครับผม ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับผม โอเคนะครับก็ปิดเปิด ปิดไปครับ โอเคครับผม อย่าลืมนะครับผมต้องต่อสวิตช์ใช้งานด้วยนะครับ ก็ลากสายลากสวิตช์ขึ้นไปนะครับ ว่าเอ๊ะจะใช้เป็นฟังก์ชันสองระบบอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ต่อไปใช้งานนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ลองลองเอาไปประยุกต์ใช้ปรับใช้กันนะครับ สำหรับงาน ดี ไอ วาย ของเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานลำโพงหรือว่างานอื่นก็แล้วแต่นะครับ ก็มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กันได้ทุกอย่างนะครับผม ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะเอาประโยชน์ที่ผมได้แชร์ได้บอกได้กล่าวนะครับผมไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวได้มากที่สุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมมีข้อสงสัยยังไงนะครับ ติดต่อมาทาง Facebook นะครับผมครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ